สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องสุขทุกคน วันนี้ก็ พาคนสวยคนงาม มาย่างเล่นอยู่สวนเด้อพี่น้องมาน่ะชุดแฟชั่นบนพี่น้องรองเท้ากางเกงรัดรูป <laughs> อันนี้เขาเอิ้นเสื้อส่งหยังนะพี่น้อง กินลูกชิ้นเนี่ยน่ะ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ มากินลูกชิ้นคำบักใหญ่ เต็มปากเลย จะเอ๊ะ มันแย่งกระจกรถพี่น้อง มันแย่งกระจกรถแล้วเพิ่นเล่นเนี่ยนะเพิ่น เล่นเขากระจกรถมันสะท้อนเพิ่นนะเพิ่นแย่งแวน จะเอ๊ะ ติงคนอะไรสวยจังเลย อยู่หันละถ้าลงมาดินแล้วก็ พอเรียนน้ำพอกับเมื่อย พี่น้องเพิ่นไล่มาออกจากสวนเพิ่น มาเด้อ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  พี่น้องพอสิบ่ย่างน้ำดอก ให้ย่างน้ำมันไปไกล เอาบ่น้ำสักพักหนึ่งกลับมา มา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  มาเด้อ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  พี่น้อง คนนี้ว่าพี่น้องลุงส่งจอดถามมันลุงส่งแล้วสิลงไปหน้า
มาแม่ลูกมาแม่
ลุงส่งแล้วสิไปหน้าแล้วเราได้ถามว่า
ไปให้น้ำลุงได้ลูก
<laughs> อ้าว พี่น้อง อันนี้คือเรื่องที่ลูกป่ะนี่ แบบนี้เลยบ่ มันเป็นดินทรายอันนี้มันเป็นทางสาธารณะเลยพี่น้องอยู่ข้างเงี้ยที่ไปยังดอนตะปู เห็นบ่ดอนตะปูทางหลังเห็นบ่ปลาน้องใหม่เฮือน อันรถนั่นรถก็เจ้ามาตัดมันเลยพี่น้องสวนป่าข้างหลังบ้านบ่อเพชรนั่นแหละ มันสิเป็นสวนมันเพิ่นวันนี้มาตัดมันขาย อ้าตัว เป็นดินทรายก็ย้อนแม่นั่งเรียนมาเล่นพี่น้องเอาเล่นเต็มที่แล้วไปอาบน้ำนะลูกเนาะ เล่นเลยเอา ให้นั่งเล่นพี่น้องแล้วมันจะให้ เอาเต็มที่เลยเด้อ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำ เพิ่นเรียนมาเล่นดินทรายตัวแม่ มันเป็นดินทรายหลายไหม พี่น้องเบิ่งมาแข่งเบิ่ง ว่าเวลาเคยทายเบิ่งดูเที่ยวแล้วบ่ได้มาเก็บไปกินจักเที่ย มันบ่แข่งต้นนี่ มันขึ้นอยู่อั่นสวนเฮานี่ล่ะข้างสวนนี่ติดกับสวนบ่อเพชรกับสางทาง ติดกับทางสาธารณะกับติดกับสวนเฮา แข้งเต็มต้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวมีแนวเฮ็ดใส่เฮ็ดกินก่อนสิมาเก็บ ลองดูก่อนนะ เห็นไหม ก่อน เต็มเลยอันนี้จนสุกมีคนกินแล้วจนสุกมึงนะ เพิ่นแม่เพิ่นจะไปซื้อน้ำแข็งว่าซั่นพี่น้องมันมีฮอตผักอันนี้เด้เอาเบิ่งดีๆนี่ผักบวงขนที่เราเคยเก็บกินกับน้องม่อนไหมผักบวงขนเนี่ยปะผักบวงขนก็มีบักแข้งก็หลายพี่น้องแม่เพิ่นขี่รถไปที่จากเพิ่นเรียนน้องก้นเขาแล้วพี่น้องมานี่เอว่าท่านเขาซ้ำเพื่อเอว่าท่านเขาซ้ำมือว่าท่านเขาซ้ำเฮ้แม่เพิ่นลอยไปที่จากเพิ่นข้าแต่ไปเล่นดินหลายพี่น้องเพิ่นข้าแต่ไปเล่นดินหลายแม่เพิ่นไปที่จากเพิ่นเป็นจังไดบัดนี้มาเด้อมาเด้อมาเด้อรถมาน่ะเห็นบ่รถมาน่ะเดี๋ยวมันยางจุยอยู่นี่อยู่อะไรยิ้มไปน้องเฮ็ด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 เด้อยามมาใช้บัดนี้เบิ่งสุดเพิ่นพี่น้องไงกองเก่งแล้วจีดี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 จีไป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 มันสี่ละพี่น้องกันเขาปล่อยเบิ่งเอารถไปขี่น้ำไหวเนาะพ่อก็รถเมียน้ำย้อนเบิ่งดูไปเรื่อยๆไปรถขายโอ่งกลับขึ้นเมียบัดนี้นั่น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 เห็นยังบัดนี้ไปต้องได้มีดินมีทรายไปไปกลับสวนเอานั่นนั่นนั่นก่อนกลับแล้วพี่น้องไปใส่อีกวันนี้ระวังน้ำมันจับด้วยนะไปโอ้ผมไปยังอันนี้เพิ่นก็จะมาเฮ็ดเฮียนด้วยกันเด้อพี่น้องบรรยากาศท้องไร่ท้องนายังพาลุงป้าน้าอามาเห็นหยังบ่นี่มันหยังมือจะขอโทษเด้อพี่น้องวันนี้จะคืมแน่คืมแน่แกล้งแน่พี่น้องเอาคนมึนนะเบิ่งรถพี่ลุงป้าให้มาตีเอารถเด้อมันยังบ่เบกกะดิทายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่พี่น้องยังรับชมคลิปให้เด้อพี่น้องขอบคุณที่ทายเด็กน้อยกับซ้ำเด็กน้อยล่ะพี่น้องเลยนั่งขั้นได้รู้เลี้ยงดอกเด็กน้อยปี11 เดือน <laughs> ทางพี่ทางพี่แม่เพิ่นมาแต่ไปซื้อน้ำแข็ง อันแล่นแล้วพี่น้องแล่นแล้ว แล่นแล้วแล่นแล้ว ไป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  แล่นน้ำแม่แล้วพี่น้อง ไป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  ไปเลยไปเลย นี่แม่ หน้าที่เห็นแม่พี่น้อง แม่เพิ่นลอยเพิ่นค่าได้เล่นดินไส้แม่เพิ่นลอยไปซื้อเพิ่นว่าท่านเขา
ชุดจ้าก่อน จ้า จ้าก่อน ถ้าแม่บอกให้ทุจ้าหันฟุกมาแล้วนี่
ทุเจ้าทุเจ้า
ไม่ต้องบีบนะเอากินลูก
จะมาใส่แม่
โอ้ยแม่จะซื้อน้ำแข็งขาวห้อนไหล
โอ้ยพอกระหอนน้ำก้นคนนี่ แต่ยังรู้จะขาด ลุงป้าเบิ้งไห้ให้มันขอบคุณเพิ่นหลาย บรรยากาศ อันนี้เบื้องหลังหลังจากผ้าแม่โคมนมาเก็บผักกันกระแย่งเด้อพี่น้องอันนี้เบื้องหลังของส่องลูกเพิ่นพี่น้องมันนี่ส่องลูกเพิ่นกับสิเมียละบ่บัดนี้ งั้นบอกคุณแม่ ฟันฟันฟัน ไปกัน ตึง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  กันเจียวเห็นหยอกลูกพี่น้อง
รับไม่ค่อยได้เท่าไหร่รู้สึกว่าจะไปเยอะแล้วนะ
โอเคครับ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะลูกเนาะ เหนื่อยกับพ่อกับแม่มาทั้งวันแล้ว อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวดีๆสะอาดสะอ้าน ก็ให้ รางวัลเขาหน่อยพี่น้อง ให้เขาดูสักนิดหน่อย เพราะเขาจะได้ถ่ายคลิปพอได้ดูแล้วก็จะได้ถ่ายคลิปให้ลุงป้าน้าอาดูด้วย เพราะว่าไปทำงานกับพ่อมาทั้งวันใช่ไหมลูก <laughs> ไปเฮ็ดเวียกกับพ่อกับแม่มาทั้งวันนะพี่น้อง ตกแรงมากก็อาบน้ำทำตัวสบายแล้วก็ มาถ่ายคลิปให้ลุงป้าน้าอาเบิ้ง ให้รางวัลจักน้อยแม่มาทั้งวันนะลูกเนาะ ให้เบิ้งทีละนิดจิตแจ่มใสพี่น้องเลย เบิ้งกับเบิ้งในแง่ที่ข้าเจ้าสอนนะพี่น้องเบิ้งแบบกอไก่กอกาแน่ นับ1 ถึง 10แน่ยังสินะพี่น้อง1 2 3 4ยังสินะ5 6 7มีตั้ง8และ9 10มีตั้ง8และ9 10คือตั้งใจมากพี่น้องดูตั้งใจมาก ตอนพาไปเก็บผักกระแยงนั่นโอ้ยสู้อะไรพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนบ่ฮ้อนก็บ่สนใจ เรียนลงให้หน้ากุ้นกุ้นกุ้นเขาก็ต้องฟ้าวดึงไว้ยัน มันไปลงให้ลงหน้า <laughs> ยันนั่นป้าเขาที่วัดเนาะพอกันน้ำกอดน้ำจับ ให้ได้แม่เพิ่นไปเก็บ เพิ่นน่ะบ่ได้ลงแล้วเพิ่น ไปลงให้หน้าเขาเจ้าบ่ได้เด้ เพิ่นก็อยู่เทิงโคกกับพ่อย่างเหรียญกับพ่ออยู่เทิงโคก มันนั่นน้อย มานาคนสวยของพ่อ ต่อให้จะขี้เหร่ยังไง จะเป็นอะไรก็ตาม พ่อก็ยังรักหนูนะลูกนะ รักที่สุดในโลก พ่อรักหนูที่สุดในโลกรู้หรือเปล่า ฮักเด้ แพงเด้ ฮักมานาน้อยเด้ มานาสิฮักพ่อจักเม็ดบ่ลูก มานาเอ้ย มานาฮักพ่อหรือเปล่า โตขึ้นมาจะเลี้ยงพ่อได้หรือเปล่า มานาน้อย มานาหัวเหม่ง หัวเหม่งเอ้ย หัวเหม่ง หัวเหม่งนับหนึ่งถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งเวลา 9 10 เห็นบ่ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณที่ลุงป้าน้าอาไม่ทิ้งน้องมานาเด้อครับ สวัสดีจ้า